ไม่มีใครนะครับที่อยากเป็นอย่างนี้ ทุกคนอยากเป็นคนดีหมดแหละ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะ ผมก็ไม่อยากสักหน้าอย่างนี้หรอกครับ แต่ช่วงเวลาในตอนนั้นนะ จะมีใครเข้าใจผมบ้างอะ ช่วงเวลาที่ผมยังเด็กอยู่ ที่ผมต้องอยู่คนเดียวในโลกสี่เหลี่ยมใบเล็กๆอย่างนั้น ผมต้องเจออะไรบ้าง มีใครเข้าใจผมบ้างเปล่า มีใครได้รับรู้ว่าผมบ้างเปล่า ผมว่าคนนะ เสียใจเป็นมีความรู้สึกเหมือนกัน ทำไมหลายๆคนถึงจะต้องมองว่าผมเป็นคนไม่ดีด้วย ทำไมหลายๆคนจะต้องวัดค่าในตัวผม เพียงแค่รอยสักแค่นี้ล่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร ในเมื่อ ตัวผมมันเป็นไปแล้ว ผมก็ไม่แคร์ใครจะมองผมยังไง ผมรู้อยู่กับใจว่าผมทำอะไร ก็ไม่มีอะไร แค่อยากจะให้รู้ว่า คนที่มีรอยสัก ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนไม่ดีเสมอไป